เพื่อนๆครับผมวันนี้ผมมีรถ เข้าใหม่1คันอยากจะนำเสนอเพื่อนๆนะครับผม รถยนต์ที่ขึ้นชื่อว่าอึดถึกและทนประหยัดน้ำมันนะครับผมราคาไม่แพงกันแดดกันฝนดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ป้ายแดงและถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้อแต่ถูกกว่าป้ายแดงแทบจะทุกยี่ห้อนะครับผมคันนี้คือ Toyota Soluna Vios 1.5 ตัว E ปี 2006 นะครับเป็น Vios ตัวแรกนะครับผมเป็นตัวไฟหยักเรียบร้อยเป็น Minor Change นะครับสีเทาอมเขียวเดิมๆจากโรงงานครับผมสีสวยสดงดงามเนื่องจากเจ้าของเดิมดูแลเป็นอย่างดีเพิ่งทำสีมาใหม่ไม่ถึง2ปีนะครับเพิ่งทำสีมาใหม่ไม่ถึง2ปีช่วงล่างเก็บมาใหม่นะครับผมโช้คเปลี่ยนใหม่ทั้ง4ต้นเพิ่งเปลี่ยนมาไม่ถึงปียางปี 2023 ทั้ง4เส้นดอกนั้นหนาเอาไปใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว E ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับผมภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆจากโรงงานนะครับผม เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับปรับข้างไฟฟ้า นะฮะเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊สนะครับเบาะกำมะหยี่อยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดนะครับไม่มีการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวในรถแต่อย่างใดนะครับไม่มีการสูบบุหรี่ในรถแต่อย่างใดนะฮะ เป็นเกียร์ออโต้เดิมๆวิทยุถูกเปลี่ยนเป็นให้เล่นแบบ USB แล้วก็พวกบลูทูธต่างๆได้นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับ โชว์อยู่ที่ 306,000 กว่ากิโล ถือว่าไม่เยอะเลยครับสำหรับรถปี 2006 ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับถ้าใครมองว่าเยอะอาจจะต้องรถขยับไปเล่นรถปีใหม่ๆกว่านี้ที่ไมล์น้อยกว่านี้นะครับผมคันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ท่านนะครับเพราะว่าถ้าท่านซีเรียสนะครับเพราะว่ารถราคาหลักหมื่นนะครับถ้าซีเรียสมากก็อาจจะต้องดูที่เป็นรถปีใหม่ๆที่แพงๆหลักแสนหลายๆแสนนะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายเบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ กุญแจรีโมทมีมาให้2ดอกจากเจ้าของเดิมเลยนะครับผมมีกุญแจรีโมทแบบเนี้ยมาให้ทั้ง2ดอกเลยนะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวาง ใส่ของได้เยอะพอสมควรนะฮะสำหรับ Vios นะครับผม รางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆนะครับฝากระโปรงท้ายน็อตไม่แกะนะฮะ หลุมอะไหล่ไม่มีชนนะครับไม่เคยพ่นหลุมอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์มีมาครบนะครับ ไม่เคยอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดครับ ฝาท้ายน็อตก็ไม่เคยแกะนะฮะ นี่นะฮะ รถโดยรวมถือว่าโอเคนะครับสวยงามคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่พี่เสียแน่นอนนะครับผมนะฮะเอาไว้ส่งลูกส่งหลานนะครับเอาไว้ ขับขี่นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาดีกว่า ขี่มอเตอร์ไซค์ สตาร์ททีเดียวติดและที่สำคัญรุ่นนี้อึดถึกและทนอยู่แล้วนะครับอะไหล่ไม่แพงซ่อมบำรุงแต่ละครั้งสบายเงินในกระเป๋านะครับผมนี่นะฮะราคามันถูกกว่าทอง2บาทมันแพงกว่าทอง1บาทนิดเดียวเองครับ นี่นะฮะ ห้องเครื่องก็เดิมๆครับผมคานหน้าเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์เดิมนะฮะเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆนะฮะฝากระโปรงเดิมๆนะครับอย่างที่บอกนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แต่อย่างใดไม่เคยติดแก๊สไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้าง เข้ามาอยู่ในส่วนตัวรถครับผม ภายในก็ถือว่า กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Vios อยู่แล้วนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ ไฟตัดหมอกคันนี้ก็มีมาครบนะครับ ออปชั่นของมันที่มีมาให้ เหยียบเบรกปุ๊บล็อกเองเลยนะครับ มีกุญแจรีโมทมาให้ทั้งหมด 2 ดอก เอกสารมีครบพร้อมโอนนะครับ โอ้ ไม่ใช่ 2 ครับ กุญแจมีมาทั้งหมด 3 ดอกครับผม เล่มเอกสารครบพร้อมโอนครับ กุญแจมีทั้งหมด 3 ดอกย้ำนะครับ กุญแจมีทั้งหมด 3 ดอกนะครับผม นี่นะฮะ ขับขี่ดีครับผม รถขับขี่โอเคเลย ช่วงล่างดี แอร์เย็นนะครับ ยางใหม่ใช้งานยาวๆ สบายๆ 2-3 ปี หรือ 2-3 หมื่นโลสบายๆสำหรับยางชุดนี้ แล้วแต่ว่าจะวิ่งเยอะวิ่งน้อย อันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่นะฮะขับขี่ดีครับผม ใครที่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์ผมบอกเลยว่าอย่าไปซื้อเลยครับรถมือสองนะครับ ใครที่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์เพราะร้านเราขายแต่รถที่เป็นไมล์แท้นะครับ มาแบบนี้ถือว่าน้อยมากๆเลย306,000โลนะครับผม ถ้าบางคนซีเรียสนะครับ ผมก็ลองบอกดูรถไมล์น้อยๆ 5,200 โลแล้วก็มีก็ปี 23 รถ 2 ปีเราก็มีนะครับ มีหลายเกรดมีหลายราคา เอางี้ดีกว่าไว้ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้ซื้อนะครับผม เอาตามที่เงินในกระเป๋าเรามีนะครับว่าแบบไหนก็แบบนั้นได้นะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับ ราคาหลักหมื่นบาทคันนี้พี่เอาไปใช้งานนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน กันแดดกันฝนดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ไหนก็ไปกันได้4-5 คน ให้ลูกให้หลานหัดขับก็ขับขี่ดีนะครับผมเนี่ยนะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับผม เจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับ แต่เหตุผลที่เขาขายนะครับ เพราะว่าเขาอัพรถเป็นที่ปีใหม่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับผมอัพรถเป็นที่ปีใหม่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆใครที่อยากได้ตัวรถก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย2เหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเบลเลอร์นะครับอยู่ต่างจังหวัดมาดูไม่ได้ก็ วิดีโอคอลมัดจำมาเรามีบริการสไลด์ส่งนะครับผมยังไงก็ฝากกันไปด้วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ